I just wanna love who you really
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมอีกแล้ว alien zone นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการลง ดี เอ ยากครับผมหรือว่าสู้กับอาซูล่านี่เองนะพอดีมีคนขอมานะครับผมอาซูล่าก็จะเป็นโหมดนี้เลยจะมี normal ครับผมเราจะสู้กับแอนเดสนะครับผมแอนเดสก็ตาม เห็นไหมคำว่าตรงคำว่าโหมดใหม่จะมีหุ่นยนต์สี่ขาครับผมนั่นแหละครับ เอ้ยหกขาเออ <coughs> มีหุ่นยนต์หกขานะครับผมนั่นแหละแอนเดสส่วนอาซูล่าก็จะเป็นปกนี่เลยครับแปดแขนอีเดือดๆนะครับผม อืมอาซูล่านี่ค่อนข้างจะสู้ยากกว่าแอนเดสนะต่างกันเยอะเลยแอนเดสนี่คนเดียวก็ไหวนะอาซูล่านี่ผมจะลองดูนะว่ากี่คนปกติผมจะเล่นกันสี่คนนะครับผม จะเข้าห้องยังไง อันนี้เป็นคนที่ผมชวนมาเล่นด้วยนะครับผมพอดีเจอในเกมนะ แป๊บหนึ่งนะ กด เข้า โอเคครับผมเดี๋ยวเราสร้างเลยนะอ่ะสำหรับหลายๆคนที่อยากจะดูแกน x แกน y นะเออผมจะได้บอกคลิปนี้เลยนะ อ่านี่ครับ x y ของผมนะตอบสนองจอยประมาณนี้เลยแล้วใครที่อยากจะดูเออเกี่ยวกับเปลี่ยนภาพพื้นหลังไงอ่ะแบบภาพข้างหลังผมเนี่ยเข้าใจไหม ก็จะเปลี่ยนตรงนี้ครับ เออเห็นคำว่าตั้งค่าหลักไหมจะมีนอกอวกาศนี่ครับเปลี่ยนได้หมดเลยเรื่อยๆเลยครับแต่ผมจะเอา อันนี้แล้วกันนะเพราะว่าอันนี้มันดูเท่แล้วก็เพลงสำหรับเกมก็เปลี่ยนได้นะอันนี้แต่ผมปรับเป็นดนตรีศูนย์นะผมจะได้ไม่ต้องได้ยินเลยเลยโอเค เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะผมสู้อาซูล่า เดี๋ยวเราซื้อของหนักๆไปด้วยนะ reload เร็วเอาไหม เอาซะหน่อยครับตังเหลือ นะ อี เอ็กซ์ พี ไม่เอาไม่ได้เหรอ โอเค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  เราเอาแค่นี้นะสองคนสองคน เดี๋ยวลุยเลย เดี๋ยวเขาถามขอถามก่อนนะเล่นปืนอะไร เพราะว่ารู้สึกต้อง เอ็ม สามสิบเก้า เท่านั้นนะมันจะไม่เหมือน แอนเดส นะ แอนเดส นี่คนเดียวปืน เอ็ม สามสิบหก เอ็ม สามสิบเจ็ด ก็ชนะได้นะขั้น M เผลอๆก็ชนะนะครับผมคนเดียวอันนี้ เอ็ม สามสิบเก้า เยอะเลยนะ ผมเคยสี่คนก็เกือบแพ้เสียเหรียญเกิดเยอะอยู่ นะครับผม บูเทลโอเคถ้าเล่นบูเทลแล้วผมเล่นเดสน่าจะไหวนะครับผม หมาป่าคนละตัวนะบอกเขาก่อนอันนี้จะมีสมุนมาด้วยนะเป็นหมาป่านะครับผมใครที่ยังไม่เคยเล่นโหมดนี้ผมจะเล่นให้ดูเลย นะ เอ่อโอเคผมจะกดเริ่มละ สักครู่นะครับผมโอเค บอสอ s ซูล่าตัวนี้นะ คือผมจะบอกว่ามันใช้ skill เยอะมากนะ ต่างจากแอนเดสเลยนะแอนเดสนี่คือแบบ ไม่ค่อยจะออก skill นะอ s ซูล่านี่จะออก skill เยอะกว่านะ ผมจะเล่นเป็นเดธไนท์แล้วกันเดธไนท์นี่ผมฝัง เอ่อยิงผีแรงมาด้วยนะ จะได้แบบยิงโหดๆไปเลย อ่ามาแล้วครับผม จะเป็น cutscene ครับตอนนี้ จะมีเอ่อไอ้ซอมบี้ตัวนี้มานะ เหมือนจะเป็นหัวหน้านะ อ่า จะได้ยินเสียงกดจอผมไหมน่าจะต้องได้ยินแหละ มันจะรำคาญนิดนึงนะครับ โอเค สักครู่นะ เอ่อ โอเค ผมทิ้งเผื่อเขาจะเล่นนะครับผม บูเทลขั้น เอ็ม สามสิบเก้า ใช่ไหมดูก่อน อ่า เอ็ม สามสิบเก้า ครับ บูเทลกับเดสนะ อ่าอ s ซูล่ามาแล้วครับ อือหือ เปิดตัวแบบเดือดมากนะ ต้องยิงแต่หัวใช่ไหม โอเค โอ้ยยิงหัวยังยากเลยดูดิ มันขยับหัวไปมา เอ้ย โดนหัวแล้วหนึ่งนัด โดนหัวนี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ดูดิ skill คือแบบมันออกบ่อยมากไอตัวเนี้ย แล้ว skill มันแบบทีเดียวช็อตเลยแล้วดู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  เป็นอะไรที่แบบท้าทายพอตัวเลยนะ อืมอ s ซูล่าเนี่ย บอสอ s ซูล่าเนี่ย อืม บอกเลยว่าท้าทายนะผมสำหรับหลายๆคนนะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเล่นกันกี่คน เผลอๆบางคนเล่นกันคนเดียวก็ชนะนะ แต่ผมไม่รู้สูตรไง โอ้ยดูโดนว่ะ เอา <laughs> warp ได้อีก ดูปล่อยระเบิดมาแล้วครับ อื้อหือ เพื่อนผมแบบเลือดไม่ลดเลยว่ะ อุ้ย โอ้โห มันดักว่ะ มันดัก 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 มันเป็นงาน อือหือ เอาไงอะ เอาไงอะ ฮึบ ของของบอสอ s ซูล่านี่จะค่อนข้างเกลือหน่อยๆนะครับผม จะไม่ค่อยคุ้มกับที่เสียไปนะ อ่า เพื่อนผมโดน damage แล้วล่ะ ปึ๊บ อืม ยังสามารถหลบไอ้นี่ลูกบอลมันได้นะ โอเค แล้วก็ระวังเดินตก map ตกลาวากันด้วยนะครับผม เพราะว่าอ s ซูล่าเนี่ยสามารถเดินตกตรงนี้ได้นะ ลองให้ดี เรื่องนี้สำคัญมากครับผม เดี๋ยวจะตายฟรีเอานะ โอ้นี่ผมพยายามยิงหัวมันแล้วนะ ยิงยากเลยดูดิ ผมต้องเดินตลอดเวลานะ ถ้าผมหยุดเดินคือรู้ว่าตายแน่ดูดิ โอ้โห ดู แม่งปล่อยลูกบอลเอา ปล่อยลูกบอลเอานะครับผม โอ้ยระยะใกล้เกิน โอ้ย ยังรอด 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 เปลี่ยนทิศบ้างครับ โอเค มันยิงอสนีบากมาแล้ว โอเค ยิงหัวซูล่านี่ค่อนข้างยากเลยนะ โอ้ยใกล้เกิน ไม่ไหว <laughs> นะ โอเค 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 ต่อ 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 ผม ผมยิงเรื่อยๆเลยนะ โอ้ มันไม่โดนหัวซูล่าเลยอะ อุ้ย เพื่อนผมแตกว่ะ โอ้ ผมโดนตี ผมโดนตี โอ้ แล้วมันอยู่ใกล้กัน <laughs> เดี๋ยวตายหรอก โอ้ย อุ้ย โดนหัวเยอะๆเลย โดนหัวเยอะเลย อันนี้ โอเค โอ้ ใจเย็น ใจเย็น อุ้ย จุกไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ค่อนข้างจะท้าทายนะครับผม โอ้ยโดนมาโดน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 เฉียวๆนี่ถ้าผมโดนอสูรบากเต็มๆต่อให้เลือดตายต่อให้เลือดเต็มก็ตายนะ บอกเลยมันแรงมากนะ ไม่ใช่แบบกระจอกกระจอกเลยนะเนี่ย โอ้ยเพื่อนผมแตกแล้วผมชุบให้เพื่อนนะครับผม เอาไปเป๊หน่อย นี่ยังไงเรารวยเหรียญเกิดนะ เหรียญเกิดมีพันสามมั้ง โอ้โห โอ้โหผมพยายามกดหัวแม่งไม่โดนเลยอะ เฮ้ยระวังโดนของเพื่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะ แบบหลบของตัวเองได้แต่ไปเดินชนของเพื่อนอะ <laughs> ผมเคยเป็นอยู่แล้วเป็นบ่อยด้วย เอาซะผมหล่อนไปเลย นี่เลือดมันลดไม่ไม่กี่หลอดเองนะ ใช่ไหมอ้าวเพื่อนกดเกิดเองว่ะ เอาวะเอาวะเอาวะเหมือนเขาจะเกรงใจผมหรืออะไรไม่รู้นะ อุ้ยอุ้ยหลบได้อะไรแล้ว <laughs> โอ้ต้องจุกไปจุกมานะ โอ้ย <laughs> ดูพุ่งยับเลยตัวนี้ reload เอา reload เอาครับ โอเคหลบได้ครับผม แหม คือต้องมีทักษะการเล่นนิดนึงนะ อุ้ยรู้สึกว่าเขาจะอัญเชิญหมาป่ามาแล้วนะครับ มันน่าจะมา stage สองแล้วล่ะ หมาป่าอยู่ไหน โอเคครับ มีหมาป่าไฟกับหมาป่าสายฟ้าครับผม ผมตัดสิน เอ้ยเลือกกับเขาเลยนะว่าจะเอาหมาป่าคนละตัวนะผม คนหนึงได้หมาป่าอีกคนหนึงก็ต้องได้นะ เพราะว่าหมาป่ามันจะให้เวลแล้วนะครับผม ใครที่แบบอยากยิงอซูร่าจบเร็วๆต้องยิงหมาป่าก่อนนะ
快复活他！
เอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ โห โห หมาป่าจริงๆ ถ้าเอาจริงๆ เห็นว่าตีทีเดียวตายนะครับผม เป็นเล่นไว้ แต่ว่าผมโดนเฉียวๆไงที่ผมไม่ตายอ่ะ ถ้าโดนเต็มๆยังไงก็ตายหมดนะ โหมดนี้คือแบบกดดันอยู่นะครับผม โอ้ยยังไงอะยังไงอะ หมาป่าตัวหนึ่งเลือดเหลือจะครึ่งหนึ่งแล้วครับ เอาแม่งสองตัวเลย ช่วยเพื่อนยิงก่อนครับ โอ้ผมยิงหมาป่าไม่โดนเลย ว้าวแดกเกิน โอเค อู้หมาป่าไฟ
快复活他！
หมาป่านี่ยิงหัวไม่ได้นะ รู้สึกหมาป่าจะไม่มีหัว หรือมีวะ ไหนลองยิงดิ สูงๆก็ไม่ได้ ต่ำๆก็ไม่ได้ รู้สึกไม่มีหัวนะหมาป่า โอ้ย อื้อหือ หมาป่านี่จบยากมาก โอ้ย มันไล่ตามผมอย่างเดียวเลยวะ แบบคนละตัวเลยนะ ผมหมาป่าไฟนู่นหมาป่าสายฟ้านะ ถ้าคนใดคนหนึ่งตายมันก็จะไล่คนเดียวแหละ <laughs> โอ้โห เรียบร้อยครับ ผมเริ่มเสียเสียเหรียญเกิดเยอะเลยนะ โอ้ย ช่วยขอยิงหน่อยครับ
倒下了，快复活他！
อือหือ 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 โอ้ย ตอนนี้ลุมเยอะมาก ลุมเยอะมาก ลุมเยอะมาก เฮ้ย นาย นาย อย่าเพิ่งไปยิงบอสอาซูล่าสิ เดี๋ยวมัน ตอนนี้บอสอาซูล่ายังตีเราไม่ได้นะ อ่ะ ตีได้แล้วครับ ไปยิงมันแม่ นี่ครับ ถ้ามันทำท่านี้อยู่คือมันยังตีเราไม่ได้นะ ยกเว้นเราจะเข้าใกล้มันนะครับ เออ อย่าไปยิงมัน อย่าไปยิงมัน นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ <laughs> โดนมัน โดน เอ๊ะ โดนสาม damage เลยนะ ถ้างั้นอะ ถ้าไปตีมันอะ เราจะโดนแค่สอง damage ก็พอนะ หมาป่าคนละตัว เฮ้ยผมขอผมขอ โอเคได้เวลสิบเอ็ดแล้วนะครับเวลสิบสองเลยอ่ะดูดิดอกเราแบบพันสามแล้วดอกทีเข้าหัวเลยอ่ะ นัดอุ้ยเข้าหัวสองพันสี่ครับผม แรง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  เอาเข้าหัวหน่อยเข้าหัวหน่อย อุ้ยหัวยากเหมือนกันนะเนี่ยอาซูล่าหัวมันเล็กอะครับ โอ้ย เอาไงดีอุ้ยเข้าหัวรัวๆเข้าหัวรัวอยู่เข้าหัวรัวอยู่ เข้าโอเค โอเคโอเค โอ้ยตอนนี้สกอร์แบบ <laughs> พันเท่าไหร่วะหนึ่งล้านแล้วปะไม่แน่ใจครับผม แต่มันแบบหนึ่งพันเคแล้วอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย ยิงหัวอย่างเดียวครับตอนนี้อุ้ยอุ้ยเออโอ้โห <laughs> ท่าไม่ดีเลยครับผม เอาไงเอาไง โอ้ยแม่แป๊บนึง เอาไงครับอือหือ อือหือ เฮ้ยมามามาจัดมาจัดมาจัด จุกโหดมากครับโอ้โหโดนจนได้วะ
可以立即复活自己。
มามามา ถ้าคนเดียวดูทรงเหมือนจะไม่ไหวนะ
队友倒下了，
รู้สึกจะไม่ไหวตรงไอ้เนี่ยแหละ
快复活他！
จะไม่ไหวตรงเอ่อหมาป่านะครับผมเพราะหมาป่ามันจะแบบ มาสองตัวนะรับ damage คนเดียวคงไม่ไหวเหมือนกันแหละ
要复活毕，
โอ้โห
可以立即复活自己。
จริงๆมันต้องหลบซ้ายไม่ก็ขวานะแต่ผมถอยหลังอุ้ยมันใช้ skill แล้วโอ้โหยิ่งใหญ่
队友倒下了，快复活他！
<laughs> ยิ่งใหญ่นะคือแบบเห็นไหมอาซูร่าตัวนี้แบบใช้หลาย skill มาก โอ้ยเราต้องวิ่งวิ่งตามวิ่งตามสายมันนะ
队友倒下了，快复活他！
โอเค โอ้โห คือแบบมันจะมีแต่ละ stage ของมันอยู่นะอาซูร่า เออจะโดนจะโดนจะโดน หมอบนี่ไม่ได้ช่วยนะผมบอกก่อนเลย
可以立即复活自己。
หมอบอะ กดนั่งอะไรเงี้ยไม่ได้ช่วยนะไอ้ skill นั้นอะ มาแล้วครับต้องจับจังหวะครับนี่ โอเคตอนนี้ก็ยิงหัวฟรีโอ้โหหัวทุกนัด มาจัดมาจัด เห็นไหมพอแบบมันเลือดเลือดเหลือสีส้มอะมันก็จะแบบใช้
可以立即复活自己。
skill นั้นไง มันก็จะแบบมีหลาย stage หน่อยตัวนี้นะ เดี๋ยวผมว่าผมจะ live stream เออลง pve เน้นๆเลยนะน่าจะดูก่อนว่าวันไหนนะครับผม
队友倒下了，快复活他！
<laughs> มันมันจะใช้หรือไม่ใช้วะ <laughs> ผมเดาใจมันไม่ออกอะก็คือมันใช้แล้วไอ้นั่นตายก็คือหยุดใช้เลยนะ อืม ต้องชนะแล้วล่ะอุ้ยเหลือหนึ่งนาทีอะจะทันไหมอะเฮ้ยกลัวกลัวแพ้ว่ะกลัวแพ้ว่ะ เหมือนจะไม่ชนะเนี่ย เฮ้ย โหลเพื่อนยิงหัวหน่อยยิงหัวหน่อย โอ้ผมยิงหัวยับมากตอนนี้ พยายามยิงหัวนะครับเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายอะกดดันว่ะ
队友倒下
เนี่ยครับโหมดอซูล่ามันกดดันตรงนี้แหละ ผมชูให้เพื่อนก่อน คือมันกดดันตรงที่เวลานะครับผมจะไม่ทัน โอ้โห พุ่งชิบหายเลย จะทันไหมเนี่ยหนึ่งนาทีว่ะ โอเคครับ วิ่งตามสายมัน เข้าหัวครับ โอเค เข้าตัวเยอะกว่านะเมื่อกี้ โอ้ยจะวิ่งบ่อยไปไหนวะ
队友倒下了，
โอ้โห เพื่อนผม ตายยับ ตายยับว่ะ อือหือ ผมจะพยายามตายน้อยที่สุดนะ พอเดนไนท์นี่รู้สึกจะทำ damage กำลังดีเลย
队友倒下了，
โอเค ผมพยายามยิงหัว โอ้โห เสียเลนเกิดสี่แล้วนะเพื่อน โอ้ย เกิน ไหวไหมสองคน สองคนต้องไหวดิ เฮ้ย เหลือสี่สิบวิสุดท้ายว่ะทุกคน กดดัน กดดันจริง กดดันจริง ผมพยายามยิงหัวนะ เฮ้ยทุกคน จะทันไหมเนี่ย โอ้ เลือดบอสดู เลือดบอสจะหมดแล้วว่ะ ทันไหมอ่ะ ต้องทันดิ พยายามยิงหัวหน่อยเพื่อน ยิงหัวเว้ย ไม่ใช่ยิงตัวนะ ยิงหัว ยิงหัว สามสิบวิสุดท้ายครับ เอาไง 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 ต้องทัน ทัน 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 ผมว่าทัน ผมว่าทันทุกคน
队友倒下了，
ทันไหม ทันเว้ยทุกคน ทัน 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 เจาะเข้าไป พกเจาะ พก เฮ้ย ไม่ตาย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
复活币，可以立即复活自己。
โอ้ย ทัน เออ ทันครับ โอ้โห สิบวิสุดท้ายทุกคน สิบวิสุดท้ายเว้ย โอ้โห เกือบแพ้ว่ะทุกคน โอเค ถือว่าชนะนะ ไม่เป็นไร แต่ก็เกือบแพ้นะ ลงสองคน เกือบไม่ไหวเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> นะ ไอคนที่ลงคนเดียวได้คือมึงเก่งมากนะหมวดนี้ แต่มาดูของกันเลยว่าเกลือไหม โอ้โห เกลือเน้นว่ะ มีเหรียญเกิดเอามาคืนอะไรอย่างงี้เหรอ เดนไนท์อัพเต็มแล้วว่ะเพื่อน <laughs> เกลือว่ะ เห็นไหมของเกลือนะครับผม แต่ใน เอส เอส ทุกคนนะ อืม แจ๋ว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  โอเคครับผม การการสู้อซูล่านะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ้าใครอยากดู เอ่อ โหมดอซูล่าที่แบบ ผมจะ live stream ก็คือเล่นทุกโหมดเลยนะ นี่รู้สึกจะเป็นอันนี้แบบ Hell นะ ขี้เกียจเล่นโหมดเนี้ย เอาเล่นโหมด Hell เลย แล้วเราก็โหมด arena ยากนะครับผม เล่นให้หมดเลย แล้วก็สงคราม clan นะผม ผมน่าจะไลฟ์ตอน สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะ เออ มันจะได้มาเล่นสงคราม clan ด้วย แล้วก็จะมี เอ่อ จบท้ายด้วยการยิงมังกรยากนะครับผม โอ้ย มังกรยากผมเป็นที่หนึ่งเลยเหรอ ผมเป็นที่หนึ่งทุกคน ติดอันดับหนึ่ง เฉดแคปก่อน <laughs> นะ ตอนนี้ผมติดอันดับหนึ่ง ที่ติดนี่ไม่ใช่อะไรนะ ที่ติดเพราะว่าผมลงกันแค่ประมาณ สองสามคนนะผม แล้วผมแบบทำ damage เยอะสุดนะ อืม มันก็เลยแบบติดอันดับนะ ประมาณนั้นเลย อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ผมขอฝากกดไลค์ ใครไม่ชอบฝากกด Subscribe นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไหนดูอะไร ผมเพิ่งดูช่องพี่เมื่อเย็น ขอบคุณครับ ไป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 
Aku belum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang, apalagi kalau sudah mandi, tak tuntuang, pasti cantik sekali.